รอดแม้ชุดเราไม่ใช่ออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้
เอาชุดนี้เลยได้ปะ
เดี๋ยว
เอาชุดนี้เลยได้ปะ
อันนี้ชุดแรกค่ะ อันนี้ชุดที่หนึ่ง
แก
Feeling เจ้าหญิงมาก เป็น queen เหมือนแบบแต่งงานกับเจ้าชายราชวัง
ถูกใจกระเทยมากกระเทยอยากใส่เองสุด
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself. มาถึง EP ไหนก็ไม่รู้แล้วกับการแบบว่า road to กันเป็นเจ้าสาวของดิฉันนะคะ รอบนี้เรามากันเต็มทีมครบวงนะคะ พาคุณแม่มาด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าแล้วก็คุณเพื่อน number one แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อนาทีค่ะ วันนี้ก็คือจะมาแบบว่าเป็น Beauty Insider Guru ให้กับเพื่อนสาวไอตา
เออนิดนึงเพื่อน
อ่า
number two แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะชื่อมอสครับ เดี๋ยววันนี้จะมาช่วยเลือกว่าอันไหนมันควรจะต้องอยู่ในงาน
อื
มาดูกัน
ม
เพราะเราเป็นตัวแม่เรื่องนี้อยู่แล้ว
อืม เอ
เอา
เพราะว่าอะไรเพราะ
อ
เคมแรง
เราแต่งมาก่อน
แต่งยังไงคะ
แต่งหญิงมีสองความหมาย
ไม่ใช่แต่งงานกับผู้หญิงนะ กับ
แต่งหญิง
แต่งชุดผู้หญิงเออ
เออ
วันนี้นั่นแหละก็จะเป็นวันที่เราจะมาเลือกชุดแต่งงานเขาก็พาครอบครัวแล้วก็เพื่อนสาวมาช่วยกันเลือก เพราะว่าตามประเพณีของทางแฟนเนี่ยเขาจะต้องไม่เห็นชุดเรา เขาจะไม่สามารถมาช่วยเราเลือกได้ เขาจะต้องไปเห็นในงานแบบตึ้งแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นต้องฝากทุกคนด้วยนะคะ ในการช่วยที่ฉันเลือกวันนี้คือ ชุดจะต้องจึ้งต้องปังประกาศสักดาความเป็นตัวแม่เลย เออ
ถ้าเป็นงานเธอจะเลือกชุดแบบไหนนาที
ถ้าเป็นงานทีเหรอ ก็จะเป็นชุดที่แบบว่ามีความว่าวิว ก็คือจะมีแบบมีวีคัตตรงนี้นะคะ เหมือนชุดว่ายน้ำด้านล่าง แล้วก็จะแบบว่าข้างบนก็จะเตี่ยวข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อยมีระบายให้ดูเป็นชุดแต่งงาน แต่จริงๆเป็นชุดขายของในงานแต่งงาน
ไม่เน้นสาวแต่เน้นเสียว
ใช่เน้นเสี่ยวไว้ก่อนเป็นงานเจ้าเสี่ยวค่ะ ไม่ใช่งานเจ้าสาว
เอออ่ะแล้วงานบอสงานบอส
ก็มีแอนโทเนียเป็นไอดอลก็จะเอาชุด final ล่าสุด
เออ
ที่มันเป็นดาวระยิบระยับ แต่ว่ามันเป็น see-through เห็นเกือบหมดที่ผ่ามาแบบแหวกแล้วก็เห็นนิดนึงเดินปุ๊บก็จะสับๆแบบแอนโท
เออ เออ
ตายละไอเดียแต่ละคนอะเอาไงอะ
จะรอดแม้ชุดเราไม่ใช่ออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้ เดินเข้าไปนี่เขาไม่รู้ว่าเป็นเจ้าสาวนะนึกว่ามาโชว์กูเอาเพื่อนมาถูกคนปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยตายแล้วสวยมากอุ้ยเขาเตรียมไว้ให้สวยมากเลยอะเดี๋ยวขอไปลองชุดก่อนนะทุกคน
โอ๊ยคุณพระปังปุริเย่มาก เอาชุดนี้เลยได้ปะ
เดี๋ยวอันนี้ชุดแรกค่ะ
เอาชุดนี้เลยได้ปะ
อันนี้ชุดที่หนึ่ง
แกคือนึกภาพ makeup บนหน้าออกแล้ว คือมันสง่า มันฉ่ำมาก แล้วคิดภาพสี glitter บนตัวออกเรียบร้อยแล้วด้วย ตอนนี้
ขนาดนั้นเลย
อุ้ยแล้วเดินถนัดไหม
เดินดีมาก แต่ว่าตอนเดินจะต้องแบบเตะเตะมันออกนิดนึง
อ่ะเป็นเป็นเรื่องปกติของของ
อ่าที่จะต้องเตะชุดราตรี
โครงชุดนี้ เออ
ขึ้นชุดแรกก็เธอก็กินแล้วอะ
กรีดแล้วมีอีกสิบ้แปดชุดนะคะ
ก็กรีดแล ว
เอาลองมาหมดเลย
ฮะ อันอันนี้ช็อกอีกสิบแปดชุด
อันนี้ มีเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
ขอดูแบบว่า veil ด้านหลังได้ไหมไหนไหนขอแบบ
ได้ค่ะ
ขอดู veil ด้านหลังหน่อยอ่า
ชุดมันระยิบระยับมากเลยอ่ะเพิ่งเห็นตัวเอง
อ๋อคือ veil ก็คือแบบลากยาวไปถึงพื้นเลย
เวลเราสามารถเลือกติดหรือไม่ติดก็ได้
แต่ติดสวย
เนาะติดแล้วมันปังอ่ะ
ติดสวย
จริง
และความรู้สึกของตัวเธอเองอะเป็นยังไง
ส่วนตัวฉันชอบนะ ฉันรู้สึกว่ามันมีความแบบกระโปรง คือมันใหญ่แต่มันมี detail มันไม่ได้ใหญ่ไปเลย ฉันรู้สึกว่าแบบดีจังตอนแรกอะเห็นที่แขวนฉันรู้สึกว่าสวย
ใช่
แต่ว่าพอมาอยู่บนตัวแล้วพอมันโดนไฟอะมันวิบวับแบบเกินเรื่องเนาะ
เออ
มันเวอร์เกินแล้วเวลเวิลมันดูสวยมาก มันดูแบบคริสตศาสนิกชนมาก ๆ เลยทั้งนั้นที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนนะคะ
ชุดแรกให้กี่คะแนนคะเต็มสิบ
เต็มสิบให้สิบเอ็ดเลย ถูกใจกระเทยมากกระเทยอยากใส่เองสุด
อ่ะบอส
ให้ 9.5 อีกจุดห้าคือยังรอลุ้นก่อนยังเผื่อไว้
feel กรรมการนางงามเหมือนกันนะคะเนี่ย
ๆเผื่อใจไว้ก่อนไงนึกออกปะ
เผื่อใจ แม่ให้กี่คะแนน
แม่ให้แปดก่อน เพราะว่าแม่จะรอต่อไป เพราะว่าแอบจะมีเคล็ดลับหรือเปล่า
อ่าอโพส
ให้เต็มสิบจ้ะ
เต็มสิบอโพสมาสาย spoil ตลอดเลยโอเค
ไม่เผื่อใจค่ะ ชุดนี้เท่านั้น
ที่เธอจะใส่
ถูกต้องให้สิบเอ็ดเต็มสิบเลย ใส่เองนะคะ คุณพระคือสวยมาก
สวย
มันแตกต่างเนาะ
ใช่ มันมีความคลีนสะอาดขาว
silhouette มันไม่ใช่ทั่วไป แม่ชอบไหม
แม่ชอบกว่าชุดเมื่อกี้อีก
โอ้เหรอ
แม่ชอบชุดกว่าชุดตะกี้เพราะอะไรอะคะ
มันไม่เยอะอะมันเรียบเรียบ
อุ้ย
นี่
คือชุดเนี้ยมันเรียบแต่เวลาเดินทีมัน impact มากเลยเนอะ
อันนี้มาก
มันสร้างแรงกระเพื่อมมากแล้วก็พอเดินผ่านไปแล้วอะด้านหลังก็คือยังมีความปังอยู่ คือถ้าอย่างนั้นมันแล้วแต่ feel แล้วอะว่าว่าชอบแบบไหน
ว่าเราชอบแบบไหน
แตกต่างแต่ไม่แตกแยก
ใช่เพราะมันปังทั้งคู่
เอ
คือมันแล้วแต่ความปรารถนาเลยแต่ถ้าสมมติว่ามาเพื่อแบบเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการของประเทศไทยอ่ะก็ชุดตะกี้แต่ว่าถ้าชุดเนี้ยจะเป็นผู้หญิงที่แบบว่ามีความสะอาด มีความแบบว่าสุขุมแต่ elegant อะไรอย่างงี้
อ่ะแล้วบอสว่าไง
ว่ามันดู clean สบายตา
อืม
เราก็รู้สึกเหมือนเป็นแบบเป็น queen คือต่างจากชุดที่แล้วตรงที่ความพองของกระโปรงชายกระโปรงข้างล่างอันเนี้ยมันจะรู้สึกว่าอลังพองกว่า
แล้วจะบอกว่าถึงแม้ว่ามันจะเรียบอะแต่มันขึ้นกล้องนะ เนี่ย เออ มันขึ้นกล้องนะ มันดูเป็นเจ้าสาวสากล
เจ้าสาวสากลชอบชอบคำนี้
ไม่ใช่สกล <laughs> แต่เป็นสาวสากลเข้าใจปะ
ยังไงคะ
ชุดเนี้ยมันมีความ clean cut มาก คือคิดไปคิดมา ถ้าเปรียบเทียบชุดตะกี้กับชุดเนี้ย ชุดเนี้ยเหมาะกับงานพิธีที่มันศักดิ์สิทธิ์ คือรู้สึกว่าชุดเนี้ยเริ่มเหมาะกว่าชุดที่แล้ว
อ่ะน้องบอส
ชุดเนี้ยกับชุดที่แล้วต่างกันตรง detail รายละเอียด อันที่แล้วมันก็จะมีเรื่องเพชรติดเข้ามา แล้วก็ veil เขาอะก็จะมี detail เยอะ แต่เนี้ยมันจะมีความ clean มีความ queen
แม่คะชุดนี้ให้กี่คะแนนคะแม่กับอโพส
ของแม่แม่ก็ยังให้เท่ากันไปก่อน ขอดูให้ครบแล้วก็จะเคาะให้หนักๆเลย
อโพสล่ะ
สวยให้สิบบวกบวกบวก
โอ้โหเอาละยากแล้วนะมีคะแนนมันเต็มสิบแต่ให้เกินสิบกันทั้งนั้นเลยนะ
เออ โอ้ยสุ่มกระโปรงปังมาก
ยังไงชุดนี้
คือหวานเจี๊ยบอะหวานเจี๊ยบโอ้เธอ
เขาจะมี detail ปลอกแขนตรงนี้แล้วก็มี detail wrap ตรงนี้ให้ดูเป็นหวาน
อ่า อันนี้คือจะแบบมีความหวานแล้วก็ที่สำคัญคือ veil ของชุดเนี้ยไม่เหมือนชุดอื่น โครงผ้า veil อะ veil ชุดเนี้ยมันจะมีความแบบมีความเรียบไม่พองเท่าอันอื่น
บอสเป็นไง
รู้สึกว่ามันได้ feeling คนละแบบจากสองชุดแรกเลย มันจะเป็นงานแต่งงานคนละวายเลย อันนี้ก็จะเป็นงานแต่งงานแบบหวานๆลูกคุณที่บอก
มันแอบมีเล่นกับสีด้วยนะ
ใช่
ที่เขาประดับเลื่อมอะ
เป็นเลื่อม แล้วก็เป็นลูกปัดสีขาวๆ แล้วก็เพชรเพชรคือมันจะไม่ได้มีแบบอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม
เป็นการผสมผสมกัน แต่ว่าใหญ่มาก คือคนมานั่งข้างในนี้ได้เลย
แล้วหนักไหมล่ะหนักไหม
หนัก ชุดนี้หนักกว่าสองชุดแรก เพราะว่ามันมีสุ่มข้างใน แอบปวดบั้นเอวแล้ว แอบมาแล้ว
ยังไงคะชุดที่สาม
feeling เจ้าหญิงมาก เป็น queen เหมือนแบบแต่งงานกับเจ้าชายพระราชวัง คือมันมีความลุกเล่นยั่วๆหวานๆผสมกันสองอัน แต่ว่าใดๆทั้งหมดต้องรอดูให้ครบ
แต่ต้องจำให้ได้นะเพราะว่าจะลองอีกยี่สิบชุดต้องจำให้ได้นะ
ฮะ เปลี่ยนยังไง
ยังไงคะชุดที่สาม
ชุดเนี้ยเขามีฤทธิ์เพราะว่าช่วงแขนนะคะเขาจะมีแบบเหมือนเป็นผ้าซีทูแล้วก็ปักเลื่อมปักเพชรอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็เขาจัดวางองค์ประกอบได้ดีคือช่วงแขนที่เขาปัก detail อะมันเป็นช่วงเดียวกันกับช่วงตรงกลางของชุดแต่งงานมันก็เลยทำให้มันภาพมันไม่กระจายมันเป็นภาพที่มันเป็นเรื่องเดียวแล้วมันโดดเด่นแล้วมันก็มีความหวานแต่ว่าโดดเด่นเพราะว่ามันแบบเล่นกับแสงอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบค่ะ
แม่กับอโพสชุดที่สามเป็นไงคะ
แม่ก็ว่าสวยนะ แต่ว่ามันยังไม่ได้แบบไม่ว้าวมาก แต่ก็สวย รอดู
อ่าอโพสชุดที่สามเนี่ยอโพสว่าไง
สวยประมาณเจ้าหญิงในหนัง ประมาณอะไรนะ
อืมไม่รู้
พวกซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่า
อ่าอ่าอ่า
ประมาณซินเดอเรลล่า
เออซินเดอเรลล่าเลยนะ
เสียงมาแต่ไกล
โอ้โหปักสนั่นมาก
ดอก
ดิฉันลากมาแต่ไกลเลย
เสียงลากมาแต่ไกลที่หยด
เหมือนแบบที่หยดอะไรล่ะ
ไอตรง C2 อันเนี้ยมันทำให้ผิวดูสวยขึ้นใช่
ด้านในนี่ไม่มีอะไรเลยนะ มีแค่แปะจุกไอตาบราเท่านั้นเอง
อ้าว
เอา
ใช้ดีมากๆ สบายตัวสุดๆ
งง
ยังไงคุณนาที
ฉันว่าชุดเนี้ยมีฤทธิ์
มีฤทธิ์นะ
มีฤทธิ์มาก
ฉันเห็นคุณพูดมีฤทธิ์ทุกชุดเลยอะ
ไม่แต่มันมีฤทธิ์ที่แตกต่างกันไงคะ ฉันชอบแนวคิดในการที่เขาปัก โดยเฉพาะตรงช่วงแบบช่วงหน้าอกอะไรอย่างเงี้ย เออที่มันมี detail ที่แบบค่อยๆ fade จากที่มันหนักแล้วมันค่อยๆ
ค่อยๆไล่
fade แล้วเขาก็มาปักตรงช่วงคออีกอะไรอย่างเงี้ย มีแนวคิดในการปักอะแล้วก็รู้สึกว่าชุดเนี้ยถ่ายแล้วมันต้องปังมากแน่ๆเลยอะคิดภาพคิดภาพภาพนิ่งออกอะขอดูด้านข้างหน่อยได้ไหมคะไหนไหนขยับด้านข้างหน่อยสิ
คือกระโปรงข้างหลังอะยาวมาก คือแบบ detail เยอะมากข้างหลังอ่ะบอสว่าไง
มันมีความ pop up ขึ้นมาจากดอกไม้แล้วก็
3D อยู่นะ
ซีดีแล้วก็มีความหวานมีความเขาเรียกว่าสุ่มที่มันใหญ่อลังการเหมือนกับชุดที่สามถ้าเดินในงานคือทุกคนต้องมอง
มึงต้องมองค่ะ เพราะเสียงดังมาแต่ไกลเขารู้เลยเจ้าสาวอยู่ตรงไหน
เออ ใช่
คือเปรียบกับชุดเมื่อกี้เนาะดูอันนี้มันดูมองเป็นส่วนทรงองค์เอวมันชัดกว่า
จริงเหรอหนูหนูหนูไม่ทราบเลยย้อนดู
เมื่อกี้ ว่าชุดเขามันบานก็จริงแต่ว่ามัน slope ลงมา มันไม่ได้มาถึงเอวแล้วก็พองเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่า
โอ้ย
กรุงเทพหนาวแล้ว
นางงามจักรวาลสุดๆอ่ะ
มงสามมาแน่
ปักเพชรเล่นแสงแล้วก็มีผ้าให้ดูมีความ soft อยู่มีความละมุนอยู่อะไรอย่างงี
เออ
้
มีลูกเล่นตรงแบบ
เออ
ตรงช่วงหน้าอกที่มันแบบแหวกลงมาให้เล่น เขามีฤทธิ์อยู่นะ
เออ ทุกตัวมีดีทั้งหมด
มีฤทธิ์แต่อันนี้เป็นฤทธิ์แบบ
มันไม่มีชุดธรรมดา
ดูเป็นชุดที่แบบพบปะผู้คนได้จริงอะ
ไงคะหาคุณคิดว่าเป็นอย่างไร
เลิศเลิศเลิศ
แต่ก็แบบกล้าขยับนะ กล้าแบบ movement
เพราะว่าปราดเปรียวยังไงล่ะ
อืม
เออ
เออ
เปรียวเป็นชุดที่ปราดเปรียว
เป็นคำที่ถูกต้องคำว่าปาดเปรียว
เดินทางมาถึงชุดที่ห้าค่ะ ยังไงคะ
ภารกิจแห่งจักรวาล Do you want to do this อายตาไอโทเนียมากๆ เพื่อนฉันคือแบบว่าขาดแค่มงกุฎก็คือแบบว่าเป็นนางงามตัวท็อปเลยสวยมากค่ะชุดนี้
ชุดที่ห้าชุดที่ห้า
ชุดที่ห้าชุดนี้มีความแบบ
มีฤทธิ์
มันเป็นฤทธิ์แบบการเดินบนเวทีประกวดนางงาม ซึ่งมันสวยมาก แล้วก็มีลูกเล่นตรงคอที่เขามีผ้าพาดลงมาแล้วก็ยาวไปเหมือนเป็นหางปลา แต่ใดๆเลยคือคนละมูดกันเนาะไอชุดที่ผ่านมามันก็จะเป็นเหมือนแบบความเป็นแต่งงานเจ้าหญิงใดๆมีสุ่ม อันนี้ก็จะเป็นความคล่องตัวมากขึ้น อาจจะให้เป็นการใส่ชุดในอีกมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งก็ได้ ซึ่งสวยทุกชุดเลย
อุ้ยสวยมาก
ยัง
ยังอุ้ยสวยจริงค่ะ
สวยจริง
และนี่คือชุดที่ฉันฉันเลือกว่าต้องใส่
แม่ร้องอุ๊ยเลยอ่ะ
และสวยจริง พูดได้เลยว่าถ้าไม่ใส่จะขอใส่เองนะ
อุ๊ย อุ๊ย
ค่ะ
อะยังไงชุดนี้คุณอาทิหน่อย
ชุดนี้สวยมาก คือมันเหมาะกับการอยู่หน้า backdrop ที่สุดแล้ว
จริงเหรอ
มันส่งมาก
อุ๊ยมันมีของเติม
มา
ไหน
เขามี
เลยค่ะอ่ะอ่ะลองเติมให้ดู
ลองเติมให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ลองเติมลองเติม
หน่อยลองเติมให้ดูนิดนึง แต่ชุดนี้มันก็ไม่ได้เล็กเกิน
อืม
แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่เกินอ่ะ
กลางกลาง
คือมันได้หมดอ่ะ แล้วมันก็เดินง่ายด้วย มันมันไม่หนัก ดูแลตัวเองได้
ใส่ veil แล้วเลิศ
เนาะ
แต่ฉันกำลังกลัวว่าถ้าแสงนะหน้า
วิธีไหน
backdrop มันเยอะมากอะตรงตรงเนี้ยมันจะเห็นชัดหรือปะยิ่งแสงหน้า backdrop มันทะลุมากเลยอะ
ก็จริงนะ
มันจะเห็นแผลชัดมาก
เราออกได้ไหมคะ
เป็นเรื่องน่าคิด
เราแปะแค่ตัวไอตาบราได้ไหมคะ
เออ ก็จริงนะ เป็นเรื่องน่าคิดเพราะแสงมันมา
ต้องอันเนี้ยต้อง concern นะเพราะแสงแค่นี้ยังเห็นแบบเป็น
เป็นกลมๆเนาะ
กลมเลยอะ ใช่
แม่ว่าไง
สวย
แม่เดินมาแบบอุ้ยเลยอ่ะ อุ้ยเลยเหรอ คือรู้สึกว่าหางเขาแบบเขามีลูกเล่นเนาะ
ใช่
เขาไม่ได้แบบ
ชุดเนี้ยสวย
เออ มันมีแบบเออผ้าแบบหนึ่งแล้วก็ข้างล่างก็เป็นแบบหนึ่งคือมันมี detail ลูกเล่น
เหมือนปนซีทรูนิดนึงนะ
มันทำให้ชุดดาดูมีมิติ
เนอะ
เออ เรียบโก้อีกแล้ว
บอสว่าไง
ชุดเนี้ยเรียบแต่ว่ามันโก้นะ
เนาะ
คือมันรู้สึก
มันดู clean เนาะ
มันรู้สึกแบบดูแพงแพงแบบด้วยตัวของมันเองอะแล้วเขาก็มีลูกเล่นเพิ่มเข้ามากับเวลที่มีลูกไม้บวกกับถ้าไม่สังเกตดีๆข้างหลังเขามีแบบโบให้เราไงมันเก๋นะ
อืม อื มน้องโบแบบ
เออ
แม่ชอบไหมชุดนี้
ก็สวยอยู่นะ
แม่คิดคำไม่ออกแล้ว
อ้าว แม่หมดคำ
หลาย
ที่ทำ
แล้วเหรอ
ชุดแล้ว
ไม่ออกแล้วอ่ะมันสวยแบบ
ในหัว
โอ้โห
โอ้
เหมือนเจ้าหญิงเบลเลยอ่ะเออ
เธอว่าแฟนฉันเป็นอสูรเหรอ ยังไงเธอชุดมันเล็กไปไหมอะฉันไม่ค่อยมั่นใจเลย
มันใหญ่ได้อีก
แบบเก้าสิบองศาอย่างนี้เลยไหม
ยิ่ง ได้เลย
เธอจัด Impact Arena อยู่แล้วเธอกลัวอะไรพื้นที่ตั้งเยอะตั้งแยะ
ฉัน แขกห้าร้อยคนอยู่แล้วกลัวอะไรเออมัน
ชุดนี้อลังการม
เออ
มันแม่แม่
าก
อลังสุด
ยังไงแม่ถอนหายใจเลยเหรอ
อลัง
ๆอุ้ยแล้วพอบิดข้างมาปุ๊บใหญ่กว่าเดิมอีกอะงงมาก
ยิ่งเห็นยิ่งใหญ่
เออ
ยิ่งดูยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อย
ฉันแค่ชอบที่เธออะเอาชุดใหญ่ๆขนาดขนาดเนี้ยอยู่
ๆคือมันมั่นเนาะที่จะใส่คือ
เพราะมันค่อนข้างยากมาก
แคร์เจ้าบ่าวแล้วหรือยังก็ไม่รู้
ชุดนี้ แต่สวย
ไม่ มันสวยมันโดนอ่ะ
มันเต็มที่เนาะ
เออเอามันเต็มที่เลยอ่ะ
เอาจริงนี่ชอบนะ
อืม
ชอบความใหญ่แล้วก็มีความจีบข้างๆที่มัน
อืม อื
เนี่ยจีบอะไร
เป็น
มมันมีอะไรแบบ
เนี่ยที่มันแบบ
จีบหนูหน่อยค่ะ
เออจีบหนูหน่อยค่ะ
อ่ะอ่ะอืม
นาทีว่าไง
ฉันว่ามันแบบว่ามันจัดเต็มอะ
มันตะโกนเนาะ
อืม
ฉันว่ามันไม่ใช่ Impact แล้วมันคือราชมังคลา
มันสมถาปะ
เฮ้ย มีเรทว่า
มันมันไม่มีชุดเบาเลยเนาะดิฉันเนี่ย
เออ
ฉันชอบกระโปรงที่มันมีความแบบอันนี้เป็นแคบ อันนี้เป็นบาน อันนี้เป็นฟู
ขอดูด้านข้างทางนี้ได้ปะอุ้ยใหญ่
ดูด้าน
ใหญ่
มาก
ใหญ่
มาก
ใหญ่มาก
มาก มองจากข้างหน้าว่าใหญ่แล้วข้างๆใหญ่กว่า
เธอ ใหญ่แบบตะลึงอ่ะ
แต่มันเวอร์ดิอ่ะ
มันฟูฟ้ามาก มันเหมือนคนรวยดูไบอ่ะ
ฉันกำลังจะพูด organize ต้องจัดไฟให้เลยหนักๆเลยนะ
จริง
ไม่งั้นโกรธเลยนะ
อืม
แล้วเวลคือแบบคนรวยดูไบมากเลยอ่ะ เธอว่าไงบอส
ฉันว่าสวยตรงไอเนี้ยชุดเดรสตรงกลางอะแล้วพอมีเคปด้านข้างออกมา มันยิ่งทำให้ชุดส่งกันให้มันใหญ่ขึ้น
จะบอกว่ามันเลิศตรงที่เขาเอาตรงเนี้ยล้ำหน้า แล้วก็ตรงนี้เปิด ฉันก็ถามพี่เขาทำไมนี่ พี่เขาบอกว่า เพราะว่าเจ้าบ่าวต้องยืนข้างขวา เขาจะได้มีพื้นที่ในการยืนข้างๆเรา
อื
ฉันแบบ เฮ้ยเขาเขาคิด
ม
detail มาให้หมดแล้วปังมาก
เออฉันถึงว่าทำไมด้านนี้มันแบบเอียงมาด้านหนึ่ง
เนอะแม่ว่าไง
สวย
ชอบไหม
ชอบ
ชอบชุดนี้ที่สุดไหม
ที่สุด
อุ้ยที่สุดเลยเหรอ
อ่าชอบกว่าชุดเมื่อกี้อีก
กว่าชุดเมื่อกี้อีกเหรอ
อ่า
ฉันรู้สึกว่ามันจะเป็นเจ้าสาวที่เป็นนางงามอะ
ก็นางงามทุกชุด เธอก็พูดนางงามทุกชุด
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยฉันนึกออกเลยว่าอยู่หน้า backdrop แล้วคือเสมอ backdrop มาคือเอาอยู่
แกเอ้ยแล้วสวยทุกชุดตายแล้วเรา
มันเป็นชุดที่ฉันไม่เคยเห็นในงานแต่งไหนมาก่อนเลย
มันฉันชอบมันแตก
เออใช่ไม่เคยเห็น
ทางที่ฉันคือเจ้าหญิงแห่งวงการอีเวนต์
ต่างเนาะ เธอเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการร่วมงานแต่งชาวบ้านเขา
ทุกอย่างทุกอีเวนต์ฉันคือที่สุด
เออ
ฉันไม่เคยเห็นชุดแบบนี้และไม่เคยเห็นใครใส่ชุดนี้แล้วรอดและปังขนาดนี้
ใจมันมาเนาะ
เออ
ใจแม่มา
อืมเอา
มัน
อ่า
ไงดีพวกเรา
ฉ่ำมันปักฉ่ำมากปักกันตาแตกเลยชุดนี้
ชุดสุดท้ายคือเวอร์มากอลังมาก คือมันใหญ่แล้วมันมี detail มีลูกเล่นด้วยการปักที่ตาหลุด แล้วชุดมันมีความแปลกตาตรงที่มันไม่เท่ากัน แต่โดยรวมภาพรวมทั้งหมดอะเราอะชอบชุดนี้ ชุดสุดท้าย แล้วก็ที่เหลือสวยหมดเลย แต่ก็คือขึ้นอยู่กับว่าต้องเอาไปเลือกแหละว่าจะเอาไปใช้อย่างไรบ้าง
ก็คือพูดได้เลยว่าถ้าเป็นนางงามก็คือได้มงอะค่ะ ก็คือลงประกวดก็คือได้มงแน่นอนคนคนนี้ แล้วคือเป็นชุดที่คือเอางี้เคยเห็นเจ้าสาวที่เป็นนางงามปะมันคือคำนี้เลยคือเป็นเจ้าสาวที่เป็นนางงามค่ะ
พี่เมย์ชุดเนี้ยมันจึ้งมากเลยถูกใจมากโอเคโอเค
แปลว่าอะไร <laughs> คือก่อนหน้าเนี้ยนะคลังศัพท์หมดจ้ะ
อ่า
แต่ตอนเนี้ยพอเจอของโดนใจคลังศัพท์เต็มพูดไม่หยุดโอ้โห
อ่า
ไอ้
อ่ะโพสต์ล่ะ
อะพดอะพด
เอาโพสว่าไง
สวย
สวยหรูอลังการ
โอ้เนี่ยคลังศัพท์มาเต็มคลังศัพท์มาเต็ม
อ่าคำเพิ่มคำเพิ่ม
อ่ะลองไปหมดครบแล้วอ่ะเอาแม่ก่อนแม่โดนใจจึ้งใจตัวไหนมากที่สุด
ชุดสุดท้ายนี่แหละ
อืมเพราะว่าลืมชุดแรกแล้วหรือเปล่า
ที่แบบ ชุดแรกอ่ะมันก็สวยสวยสวยไล่มาสุดๆไงพอมาชุดสุดท้ายตานี่แบบโอ้โหอะไรมันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอ้ขนาดนั้นเลย
เออขนาดนั้นจริงๆชอบมากโดนใจชุดนี้เป็นชุดที่แบบสุดยอด
มันโดนใจ อืม อาพจน์ว่าไง
ว่าตามนั้น
ว่าตาม <laughs> แกถูกต้องค่ะการครองเรือนถ้าเมียว่ายังไงต้องแบบนั้นส่งวิดีโอนี้ให้แฟนฉันดู
เดี๋ยวแต่สมมติว่าแม่ไม่อยู่ตรงนี้อโพสชอบชุดไหน
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ชุดที่สามแล้วก็ชุดสุดท้าย
อ่า
ชุดที่สามเป็นดอกไม้
อ่า เอาเป็นดอกไม้เหรอคะ
เป็นดอกไม้แต่ไม่ใช่ดอกไม้ที่พี่เมย์กับนาทีชอบเป็นดอกไม้อีกอันหนึ่ง
เอาเอาเป็นดอกไม้เล็กดอกไม้เบาดอกไม้ที่เป็นช่อไม่ใช่ดอกไม้ที่เป็นสวน
ใช่ ใช่
คือต้องบอกก่อนเลยว่ามาวันเนี้ยรู้สึกสบายใจมากเพราะว่าคิดว่าไม่ว่าเพื่อนจะเลือกชุดไหนก็คือรอด
อืม
อืม
ก็คือยังไงก็คือสวยแน่นอน
สวยทุกชุด
คือจะบอกว่าฉันน่ะแอบคุยกับทางโมนิกเวดดิ้งไว้ล่วงหน้าว่าฉันชอบสไตล์ประมาณไหนแล้วเขาอ่ะคือในร้านเขามีชุดเป็นหมื่นเนาะเราก็ลองหมื่นชุดไม่ได้เขาก็เลยเอาชุดที่รู้สึกว่าฉันน่าจะชอบแล้วเป็นตัวตนฉันและเขาเคาะได้เป๊ะมากแกเหมือนแบบพี่เขาอยู่ในชีวิตฉันเลยฉันงงมากอ่ะ
อืม อืม ก็เรียกได้ว่าทำการบ้านมาเวอร์มาก
ทำการบ้านมาดีมาก ชุดที่เธอรู้สึกว่าจึ้งใจจับใจจู
เออ คือจะบอกว่ามันมีชุดที่สวย peak ในใจอะประมาณสามชุดแต่ว่าถ้าชอบที่สุดอะคือชุดที่เป็นดอกไม้แบบที่เป็น
อ่า อ่า
art เคลื่อนที่คือแบบว่าปักดอกไม้นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออเออ
คือรู้สึกว่าชุดนั้นน่ะเป็นชุดที่เหมาะกับพิธีการ
อืม
แล้วรู้สึกว่าถ้าเราอะเป็นเจ้าบ่าว
อืม
เราเห็นเจ้าสาวคนเนี้ยเรารู้สึกว่าเขาอะผุดผ่องมีความบริสุทธิ์
อุ๊ย
แต่ว่าขณะเดียวกันน่ะก็เป็นคนที่แบบมีมูลค่ารู้สึกว่าเราอยากครอบครองเขา
อ่า ว้าย
ประมาณนั้น
ขนาดนั้นเลยเดี๋ยวนะเราไปเข้าใจเจ้าบ่าวได้ยังไง
ใช่ คือเราพยายามมองหลายๆเลนส์ดูไงว่าแบบว่าเรารู้สึกว่าไอ้ชุดนั้นน่ะมันค่อนข้างตอบโจทย์ทั้งแบบเจ้าบ่าวแล้วก็ตัวตัวของ
อ่าอ่า อืม อืม
EYETA เองแล้วก็แบบเพื่อนๆในงานน่าจะชอบชุดนี้
อืม บอสยังไง
คือ first impression มาถึงปุ๊บเราเห็นชุดแรกอ่ะมันทำให้รู้สึกอยากเห็นชุดจนถึงชุดสุดท้ายแต่ในความชอบจริงๆอ่ะมีหลายชุดที่ชอบเลยเช่นชุดชุดแรกมาปุ๊บก็มาแล้วประทับใจ
อืม อืม
รู้สึกว่าอันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอดูว่าจะไปตัดสินที่ไหนจนมาถึงชุดอ่าที่เป็นดอกไม้ที่คิดว่าน่าจะไปเข้าพิธีได้
อืม เออ เออ
แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่สูสีกันก็กับชุดที่มีความเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ที่เป็นโบว์ข้างๆแล้วมันพองใหญ่ๆ
เอออันนั้นก็สวย
อันเนี้ยก็เป็นสองชุดที่แบบเฮ้ยลังเลอยู่กับอีกอันอันหนึงที่เอาไว้ถ่ายกับ
อื ม
backdrop ได้น่าจะเป็นชุดสุดท้ายเลยที่มีความแปลกตาที่สุด
อื แตกต่างที่สุด
ชอบมากเออเอาอยู่ด้วย
เครียดแล้วเรา เอางี้นะ ยังมีอีกความเห็นที่อยากรู้
อืม
พี่เมย์
อ่
มา
อ่
า
แรงมา
า
อ่ะพี่เม
อ่
ก
ย์คือพี่เมย์ยังไม่ได้ยังไม่ได้ให้ความเลย
า
อันนี้พี่เมย์ว่าความหน่อยว่า
จริงๆพูดไปหลายครั้งแล้วแต่คุณไปเปลี่ยนชุดอยู่ก็เลยไม่รู้ใช่
เอาเหรอแล้วคุณได้ถ่ายเปล่า
ไม่ได้ถ่ายพูดกับนาทีเฉย
เห็นไหมไม่ได้ถ่ายเพราะฉะนั้น อ่ะพูดเลยเซิร์นค่ะ
ๆโอเค พี่เมย์มีชุดในใจนะคะเราเลือกให้เราด้วยว่าชุดไหนจะเป็นซีนไหนในใจนะ
จริงเหรอมีมีเลือกซีนด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ ชอบชอบชุดสุดท้ายชอบชุดสุดท้ายแบบไม่มีคือมี
อ่า
veil ก็สวย แต่ว่าถ้าจะใช้ต้องไม่มี
อ่า
veil เพราะว่า
อ่า
จะให้ยืนหน้า backdrop นี่คิดไว้ให้แล้ว
อ่าอ่า
แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือชุดดอกไม้
เอ้ย
ที่เป็นสามมิติเพราะรู้สึกว่า
เออ ดูหน้าทนุเหรอ
ดูน่ารักใช่ดูน่ารักดูถ่อมตนเวลาเดินไปหาเจ้าบ่าวอ่ะ
เออ
เพราะว่าจิวเวลรี่ในชุดสุดท้ายมันมันมีเหลี่ยมมีมุมแต่ชุดดอกไม้มันไม่มีเหลี่ยมมีมุม
เออ อ๋อมันดูแบบ
เราจะดูแบบกลมดูแบบ
โอ้
นุ่มนวลถ่อมตนอะไรแบบนี้ใช่
เออ เหมือนแกงที่ใส่นม
ใช่แกงเขียวหวานนั่นเองค่ะ
เออ เอออุ๊ย อ่ะน้องก๊อฟน้องก๊อฟน้องก๊อฟมา
อ่าก็มา
น้องก๊อฟมา อีกความเห็นสุดท้ายของทีมเราในวันนี้
จริงๆ หนูมี top สามในใจนะคะก็คือใช่ก็คือชุดแรกแล้วก็ชุดดอกไม้เหมือนพี่เมย์เลยแล้วก็ชุดสุดท้ายคือความเห็นน่าจะตรงกันแบบหลายๆคนเนาะว่าชุดดอกไม้กับชุดสุดท้ายคือแบบจึ้งจริง
เฮ้ยเหรอ เออ เออ คือเราทุกคน คือเราทุกคนเนี่ยมีความเห็นที่ค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกัน แต่ทีเนี้ยมันจะเป็นความที่แบบ แล้วตกลงยังไงเราเอาสามชุดไม่ได้เว้ยโอ้ยเครียด
และเจ้าสาวเองอะยังไง
เจ้าสาวอ่ะ คือชอบทุกชุดแล้วแบบ character มันต่างกันมากแบบไม่รู้อ่ะ คิดว่าอยากได้ความคิดเห็นจากคนทางบ้านด้วย อยากได้ความคิดเห็นจากคนที่ติดตามด้วยนะ เพราะว่าคนที่ติดตามไอตาทุกคนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในชีวิตไอตามากๆ ก็เลยอยากรู้ว่าตอนนี้ทุกๆ คนชอบชุดไหนที่สุด เลือกกันคนละชุดนะคะ เลือกกันแค่คนละชุดคอมเมนต์บอกเลยไอตารอความเห็นของทุกคนอยู่นะ please ได้โปรดช่วยไอตาเลือกด้วย If you wanna be loved, just be yourself.
และถามเจ้าบ่าวก็ไม่ได้ด้วยนะโห
ไม่ถาม ไม่ถามเพราะว่าตามธรรมเนียมเขาเขาต้องไม่ไม่เห็น
ถามไม่ได้ด้วยให้เขาดูไม่ได้
เพราะฉะนั้นทุกคนช่วยเลือกด้วยนะคะ
โอเค